แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์กับโรคที่ผู้หญิงในปัจจุบันนี้เนี่ยพบกันมาก ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกช็อกโกแลตซีสต์ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เธอประสบมาด้วยตัวเองว่าวันนี้จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับ ขอต้อนรับอาจารย์ลดาวดีวรรณวิทย์นะครับหรือว่าอาจารย์อุ๋มนั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะไอ้ความวิตกกังวลเนี่ยบางทีมันเป็นมากกว่าโรคอะค่ะ
อืม
คือเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะก็ไปตรวจร่างกายประจำปีค่ะ
ครับ อ๋อฮะ
ปรากฏว่า เป็นคนที่ไม่เคยทานยาอะไรเลยนะคะนอกจากบางทียาสมุนไพรไทยให้เรอให้อะไรธรรมดาเนี่ยค่ะไล่ลม
ฮะ ครับ
ปรากฏว่าพอตรวจเสร็จคุณหมอเนี่ยก็ทำหน้าซีเรียสมากแกก็บอก
อืม
ไอ้ก้อนดำๆที่ในถุงน้ำเนี่ยมันน่ากลัวมากก็นึกถึงอาจารย์พิเชษฐ์ขึ้นมานะคะเพราะเคยพบกันในงานศพของพี่ที่รู้จักกันบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเป็นมะเร็งขึ้นมาอาจารย์พูดมาเลยแนะนำมาเลยว่าเราจะทำอะไรบ้าง
ฮะ ครับ อืม อืม
อาจารย์บอกก็กินไอ้บิมเนี่ยแหละ
อ่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์ก็บอกว่าอุ้ม
อืมอืมอืม
กินไปเลยเนี่ย มื้อละ2 เม็ด
ครับ
นะคะวันหนึ่งก็เป็น6 เม็ดเราศรัทธาแล้วเราเชื่อมั่นในอาจารย์พิเชษฐ์
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอครบ3 เดือนก็ทานไปเดือนหนึ่งนะ
อืม
พอทานไปอีกเดือนหนึ่งโอ้ยมีความมั่นใจว่า คราวนี้ถึงไหนถึงกันพอคุณหมอตรวจโอ้ยใจนี่เต้นตึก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 นะ พอคุณหมอเริ่มตรวจเข้าไปเนี่ยนะคะเป็นอัลตราซาวด์ที่ใส่ไปในร่างกายแกก็บอกว่า
อืม
นี่คุณมาทำไมเนี่ยคุณนี่เรียบร้อยดีทุกอย่าง
อืมอืม
โอ้ยยังกับเสียงสวรรค์แต่ทำไมต้องดุขนาดนั้นกลัวมากเลยนะคะ
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วคือมันดีใจยังบอกไม่ถูกอะค่ะ
อืมอืม
Operation BIM ไปเสริมภูมิคุ้มกันทำให้ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวแข็งแรงเพราะฉะนั้นเซลล์เม็ดเลือดขาวไปขจัดได้หมดเลยพวกนี้นะคะ
อ๋อ
รวมทั้งเนื้องอกด้วยพวกนี้มันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ร่างกายต้องการเพราะฉะนั้นร่างกายมีปฏิกิริยาต่อต้านเลยทันทีคุณบุ๋มโชคดีมากค่ะ
<laughs> ครับ โอเคครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอาการเริ่มต้นมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อก็ พี่ก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะแล้วเสร็จแล้วก็เขาก็จะมีโปรแกรมมาให้เลยนะคะ
ครับ
อ่า
อาจารย์ค่ะแล้วก็มีอันหนึ่งก็คือไปดูอัลตราซาวด์ช่องท้อง
อืม
อืม
ซึ่งก็จะเห็นระบบกระเพาะ มดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คุณหมอก็ ที่เกิดเนี่ยก็คือปี52นะคะหลายปีมาละคุณหมอก็ดู
ค่ะ
ทางซ้ายก็พบเนื้องอกที่มดลูกนะคะประมาณ
อ่า
2-3 เซน
แล้วตัวเราไม่มีอาการเหรอคะ
ไม่เป็นไรสักอย่างค่ะประจำเดือนอะไรก็มาปกติ
เออ เออ
อืม
ดีแล้วก็ค่ะ
แปลก
แล้วก็แข็งแรงนะคะ
ฮะ
แล้วปรากฏว่าไอ้ทางขวาเนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะมันจะมีถุงน้ำ ในรังไข่ซึ่งไม่ได้ใหญ่นะคะแต่ว่ามีช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยอยู่ข้างใน
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็หน้าตาของคุณหมอที่พูดกับเราเนี่ยหน้าตาคุณหมอเนี่ยวิตกกว่าเราอีก คือหน้าตาแบบว่า
<laughs>
คือเหมือนกับว่ามะเร็งรังไข่เนี่ยมันก็เริ่มต้นอย่างนี้ทุกคน
อืม
นะคะ
อ๋อจั่วอย่างนี้เลยเหรอฮะ
คือเป็นห่วงเป็นใยจนเราเนี่ยชักเอ๊ะมันเกิดเรื่องไม่ค่อยจะดีงามแล้ว
มันอยู่ขั้นไหนละหมอก็ถึงได้ห่วง
อ๋อไม่มีขั้นค่ะยังเป็นเนื้องอกอยู่ค่ะอาจารย์ค่ะ
เออ แค่เป็นเนื้องอก
แต่หมายถึงว่าจากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้มาไงฮะพบว่าพอเป็นอย่างนี้ปึ้มเนี่ยมันจะมี
ฮะ
พัฒนาไป
อ่
อืม
คือคุณห
า
อืม
มอเนี่ย concern มากกำลังจะส่งไป ตรวจอีกครั้งโดยผู้เชี่ยวชาญ
โดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ได้ส่ออาการใดๆเลยเออแปลกเพราะฉะนั้นโรคนี้ต้องเป็นโรคที่ต้องระมัดระวังเนาะเพราะมันไม่
ไม่มีทั้งสิ้นเลยค่ะอาจารย์ ค่ะแล้วก็
อืม
ทำให้เราเจ็บปวดอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ แล้วถ้าผู้หญิงที่ไม่กล้าไปตรวจนะคะ
ครับ
ไม่รู้เลย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเพื่อนๆเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าเวลาจะไปตรวจ เพปเนี่ยนะคะตรวจภายในเนี่ย
อืม
คือจะต้องไปนัดเลี้ยงโต๊ะจีนกันก่อนแบบกลัวแล้วก็ตรวจเสร็จถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นก็เลี้ยงกันอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งน่ากลัวของผู้หญิงนะคะอาจารย์ค่ะ
<laughs> เออ
คือมันเป็น
<laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ย
เออ
น่ากลัวมากค่ะถึงจะมีลูกแล้วมีอะไรนะคะแต่
อืม
อืม
ว่า คือแล้วก็คุณหมอเนี่ยคือทุกคนก็จะปลอบใจพวกบรรดาผู้หญิงนะคะว่าหมอเขาไม่ได้จำเขาไม่รู้หรอกแต่ว่าผู้หญิงเราเนี่ยมัน จะเขาเรียกอะไรคะสุดแสนที่จะบอกไม่ถูกอะค่ะถ้าต้องไปตรวจแบบนี้
อืม
คือของอาจารย์อุ๋มเองเนี่ยไปตรวจก็เจอคุณหมอ
ค่ะ
ที่แสดงอาการวิตกกังวลเนี่ยมากกว่าตัวเราขั้นหนึ่งละ
ใช่ ค่ะค่ะค่ะเพราะว่าไปตรวจกันทุกปีไงฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีอีกประสบการณ์หนึ่งก็คือที่บ้านเองก็เห็นบอกมีกรรมพันธุ์ทางด้านเรื่องพวกนี้
ตรวจกันทุกปี ค่ะ ถูกค่ะแล้วก็เคยเล่าให้คุณหมอฟังไงฮะบอกว่า เวลาที่ไปงานศพทางฝั่งคุณอากับคุณป้าฝั่งทางพ่อนะคะ
ครับ
ฮะ
ก็มีคุณป้านี่ก็เพิ่งเสียชีวิตก็เป็นมะเร็งที่เต้านมก็ตัดทิ้งไปทีละข้างเวลาเราไปงานศพญาติคนอื่นเนี่ยถ้า นั่งเรียงกันเนี่ยถ้าฝั่งพ่อนี่ก็จะเหลือนมคนละข้าง เราก็แบบโอ้โห แลดูมันสยองนะคะอาจารย์แล้ว
เออมันเหมือนจะเป็นกันทั้งตระกูล
พอจากนั้นก็เป็นมดลูกอีกแต่ว่าก็เคยพบกับคุณหมอคือชอบบิ้วอารมณ์เราก็กลัวใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม
ก็ไปเจอคุณหมอท่านหนึ่งยังจำได้เลยค่ะพอดีไปเฝ้าไข้ของคุณแม่สามีที่
อืม
อืม
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็แบบบิ้วอารมณ์พอใครเป็นโรคอะไรเราก็จะคอยเป็นกับเขาด้วยนะคะ
ฮะ เออ
ทีนี้คุณแม่สามีก็บอกว่า หรืออยู่ว่างๆก็ลงไปตรวจสิเพราะว่าหมอคนที่มาประจำวันนี้เย็นนี้เก่งมากเลยมาจากโรงพยาบาลจุฬาก็เป็นคุณหมออายุเยอะมากแล้วค่ะ
ครับ อืม
แล้วดิฉันก็อันนี้เหตุการณ์หลายปีแล้วนะคะก่อนที่จะมาพบเนื้องอกคุณหมอท่านนั้นก็บอกหนูจ๋าเมตตามากเลยค่ะหนูจ๋า
อืม
ทำไมหนูถึงต้องกลัวถึงขนาดนี้ก็เล่าเป็นซีนให้ฟังว่านั่งพนมมือแป้เนี่ยเหลือหนึ่งข้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณหมอก็บอกว่าหนูอย่าไปวิตกกังวลให้มาก
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ย ความเครียดเนี่ยมันก็เป็นบ่อกเกิด
อืม
แล้ว สิ่งที่น่าสังเกตและคุณหมอให้ความรู้และดิฉันก็ไปเผยแพร่ในหมู่เพื่อนนะคะก็คือ
ครับ
สภาพของเต้านมเนี่ยเหมือนฝั่งไหน
อืม
เหมือนฝั่งคุณพ่อซึ่งเป็น ลูกฟักลูกแฟงครับดีหรือว่ามาเหมือนฝั่งคุณแม่ที่ first bra ตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกสงสัยจะแบบมาทางคุณยายแกก็บอกเพราะฉะนั้นหยุดเครียดไอ้ความเครียดแล้วต้องคิดว่าตัวเองจะเป็นเนี่ยมันอาจจะไม่
อืม
เออ
ดีนะสำหรับการที่เซลล์อะไรมัน
อืม
อ๋อก็
อย่างนี้
อืม
ยกตัวอย่างให้ฟัง
ฮะก็เล่าให้คุณหมอที่ตรวจกันทุกปีฟังปรากฏว่าคุณหมอก็เลย concern มากคิดว่านะคะแกก็ปรารถนาดีมากก็เตรียมจะส่งไปตรวจ กับคุณหมอที่เก่งเฉพาะทางอะไรต่างๆ
ครับครับ
ทีนี้ดิฉันก็กลับมาถึงบ้านคือหน้าตาที่วิตกของคุณหมอทำให้เรารู้สึกฉันป่วยแล้ว
อ๋อ
ก็นึกในใจพอดีเพิ่งไปงานศพพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็ง
ครับ
แล้วก็นั่งติดกับดร.พิเชษฐ์
อืม
ดิฉันก็บอกว่า เรียกท่านว่าพี่ ถ้าหนูเป็นมะเร็งอ่ะ แกบอกทำไมต้องไปเริ่มต้นประโยคแบบนี้นะแบบก็เห็นเราไปงานศพแล้วเดี๋ยวนี้คือเราไม่ต้องถามว่าป่วยเป็นอะไรคะเสียชีวิตเพราะอะไรคะไม่มีถามว่าตรงไหน
เออ อืม
อ๋อคือคิดว่าเป็นมะเร็งแน่ๆแต่มะเร็งอะไร
คือตรงไหนแล้วก็อีกอันหนึ่งคือติดเชื้อในกระแสเลือดที่เราจะ
อ่า
อ่า
ได้ยินจนแบบว่า
โอ้โหอันนี้น่ากลัวมาก
ใช่ไหมคะ
เพราะพี่เคยเป็น
ใช่ไหมคะ
รุนแรง
ค่ะ
แล้วเราก็ตอนหลังที่เราไปงานผู้ใหญ่อะค่ะ
ครับ
ก็จะไปลงเอยสองอันนี้
อืม
ทีนี้ก็เลยบอกพี่พิเชษเพราะว่าเรานั่งอยู่หน้าศพเนี่ยแกก็บอกว่าอุ๋ม ไอ้บิมสีเขียวเนี่ยแล้วก็ทำสมาธิบอกพี่หนูเป็นคนนะหนูว่าหนูพึ่งบิมเขียวแน่นอนเพราะว่าสมาธิหนูก็แตกกระสานสั้นเซน
อืม
อืม
หนูก็นอนสมาธิได้อย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีวินัยเลยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้แทนที่จะไปตรวจตามที่คุณหมอ
อ่า
ประจำปีที่เขาเป็นที่ปรึกษาเรานะคะดิฉันก็โทรหาพี่พิเชษทันทีเลย
อ่า
บอกพี่พิเชษหัวเราะแล้วก็เสียงอันอบอุ่นและเมตตาบอกอุ้ม222คือก่อนไม่ต้องพูดจากับใครเช้า2เม็ด
เออ
อ่า
ก่อนอาหารกลางวัน2เม็ดแล้วก็ก่อนนอนนะคะ2 เม็ดดิฉันก็ไอ้มื้อกลางวันนี้ลืมแน่นอนเพราะตกกลางวันพออยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไอ้ก่อนอาหารนี้ไม่มีวันเลย
อีก 2 เมตร ไม่ทันละ
อยู่
นะ
อ่า
นอกบ้านด้วยบางทียาไม่ได้ติดตัวไปอือหือ
ใช่ไหมคะก็เลย
อืม
ต่อรองขนาดกลัวจนหัวหดนะคะอาจารย์ก็ยังต่อรอง3-3แล้วกันพี่คือตื่นเช้ามาไม่ต้องพูดจากับสามีก็3เม็ด
อืม
ก่อนนอนก็หนูขอดิ้งไวน์ก่อนนะคะแล้วหนูจะทานน้ำให้ไวน์หมด <laughs> แล้วหนูก็จะขอก่อนนอนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ปรากฏว่าเคร่งครัดมากในชีวิตไม่เคยเคร่งครัดอะไรเท่านี้แหละค่ะอาจารย์
ไอ้สามสามเนี่ยนะฮะ
ก็มันบิวแล้วนี่ <laughs> มันบิวแล้วอ่ะ
3-3 ใช่ แล้วกลัวมากเพราะว่านึกถึงหน้าตาญาติโยมไงฮะก็กลัวมากแล้วก็ไม่เคยมีวินัยเท่านี้มาก่อน
ว้าว
พี่พิเชษเนี่ยพูดด้วยเสียงอันเรียบกริบเลย ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเวลาเราได้รับความเชื่อมั่นเนี่ยมันเหมือนโรคเราหายไปแล้วครึ่งหนึ่งอะค่ะ
อืมอืม
ก็สบายใจขึ้น
แตกต่างจากไอ้วันกลับจากโรงพยาบาลวันนั้นเนี่ยนักมวยแพ้น็อก คือกลับมาถึงบ้านสามีนึกว่าต้องส่ง ICU แต่ว่าพอพูดกับพี่พิเชษฐ์ปึ้มเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
อืม
เสียง
มีความหวัง
มีความหวังแล้วเชื่อมั่นเกินร้อยค่ะอาจารย์เพราะว่าความที่เรารู้จักและศรัทธาเป็นคน
ฮะ
อืม
ที่เราไหว้ได้สนิทใจเลยพี่พิเชษฐ์เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นแกไม่มีวันจะมาหลอกเราอะ
ฮะ
ไม่ผมถามนิดนึง
มีแต่ความหวังดี
นอกจากอาจารย์พิเชษฐ์ที่พูดถึงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ลองดูวิธีอื่นทางเลือกอื่นเหรอ
ไม่เคยแล้วกลัวโดนหลอกและเป็นคนคือกลุ่มพวกบรรดาเพื่อนหญิงด้วยกันเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไรฮะอีโก้นะคะอาจารย์
อืม
กลัวมากโอ้ยพวก direct sale อย่าหวังจะได้มากินเงินฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าใช่
แล้วก็ไปหลอกคนอื่นเถอะยะอะไรอย่าง
อ่า
ยิ่งมีการศึกษาสูงเท่าไหร่ยิ่งเป็นมาก
เงี้ยค่ะ ค่ะก็การศึกษาไม่สูงมากก็เป็นค่ะอาจารย์
<laughs>
<laughs> แล้วก็แบบไม่มีวันสละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับดร.พิเชษฐ์เนี่ย เรารู้จักเป็นการส่วนตัวไงฮะแล้วเราก็เพิ่งพูดคุยกับท่านที่เล่าให้
อืม
อืม
ฟัง
อ่าฮะ
มันก็ทำให้เราเนี่ยคือไม่มีการที่จะไปทดลองอะไรที่ไหน
คือ
แล้ว
อืม
ไม่ลังเลใจเลย
ไม่ได้ไปตรวจอะไรใหม่ด้วยแล้วก็
อืม
อาจารย์พิเชษฐ์บอกอุ๋ม3 เดือน ให้ทาน6 เม็ดเนี่ย3 เดือน
แล้วมาพิสูจน์กัน
พูดด้วยน้ำเสียงอันแบบว่าของเธอจิ๊บจอยไอเราแทบจะหายเดี๋ยวนั้นเลย
เดี๋ยวอาการคือเนื้องอก
ใช่ประมาณ3 เซนทางซ้าย
3 เซนนี่ก็
โอ้ 3 เซนนี่ใหญ่นะ
ลูกชิ้นน่ะ
ค่ะ ค่ะอุ้ยเห็นภาพ
<laughs> ลูกชิ้น
<laughs> ใหญ่3
สยอง
เนื้อ
เซนลูกใหญ่
แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยถุงน้ำ
และซ้ายนี่ก็ ช็อกโกแลตซีส
ขวาขวาขวาเป็นช็อกโกแลตซิสเนี่ยมันจะอยู่ในถุงน้ำ
มันคืออะไรหลายคนจะไม่รู้จักนะช็อกโกแลตซีดอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวต้องให้อาจารย์นำภัย
<laughs>
<laughs> แล้วเสร็จแล้วอย่างนี้ค่ะอาจารย์ค่ะเวลาที่ผู้หญิงนะคะทีนี้พอตอนที่คุยกับอาจารย์พิเชษฐ์แล้วดิฉันก็เริ่มสบายใจ
ครับ
แล้วมีความรู้สึกว่าเอาละ3 เดือนเนี่ยให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย
อืม
ในขณะนั้นเนี่ยก็มีบรรดาพวกเพื่อนผู้มากประสบการณ์แบบหวังดีประสงค์ร้ายทั้งหลายไอ้คนหนึ่งก็มาจับตัวดิฉันรับที่บ้านเลยไปเล่นโยคะ
อืม
บอกว่าเวลาผู้หญิงเราเนี่ยมีโรคพวกมันเกี่ยวกับฮอร์โมน
อ่า
ครับ
เธอต้องไปสร้างฮอร์โมนให้มันสมดุล
อืมอืม
ไอ้อีกคนหนึ่งก็เป็นนักมังสวิรัติก็มาแนะนำเรื่องอาหาร
อ่า
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
บอกว่าเธอจะต้องปรับปรุงชีวิตใหม่
ห้ามกินเนื้อแดง
แน่นอน
อืม
แล้วอาจารย์ขาหนูนะคะหมูย่างน้ำตกแล้วยังเน้นมันๆลืม
<laughs> อ่า
ทานไปเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ว้ายแต่แล้วเราทานไอ้พวกนี้ไม่ได้นี่นา
เนื้อย่างไม่ให้กิน
ใช่
ของทอดไม่ให้
เออ
ใช
กิน
เออ่
เนื้อสีแดงไม่ให้กิน
ฮะ ห้ามเด็ดขาด
หมดเลย
ลืมทุกสิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ3 เดือนปึ้มโอ้ยยังใจไม่ดีนะคะยังมีการแบบโอ้ยขอแทงกักเอาอีกสักเดือนหนึ่งก็ทานไปอีกประมาณร่วมๆเดือน
อืม
ทีนี้ ตัวดิฉันเองเนี่ยอยู่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วจะมีหมอที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นหมอตรวจเพปซิเมียเนี่ยนะคะซึ่งเป็นอาจารย์หมอ
ครับ
คิวเนี่ยยาวมาก
อืม
พอครบ3 เดือนคือเพื่อนเนี่ยไปจองไว้ให้ละเพื่อนเขาเป็นคนไข้หมอคนนี้ไปจองไว้ให้อย่างดี บอกเธอกินไป3 เดือนแล้วก็เดี๋ยวฉันมีคิวให้เธอ
คือฉันน่ะอยากรู้
ทุกคนลุ้นค่ะ
<laughs> อ่า
แล้วปรากฏว่าพอ3
เออ
เดือนบอกไม่ยังไม่กล้าไปอ่ะกันเหนียวไว้อีกหน่อยละกันไอ้เพื่อนนี่ก็ต้องไปเลื่อนคิวโอ้โหเป็นที่ปั่นป่วนเพราะว่า
ระหว่างนั้นไม่ได้มีวิธีการดูแลอย่างอื่น
ไม่เค ยค่ะแล้วเป็นคนไม่ทานยาเลย
แล้วเดี๋ยวผมย้อนไปนิดนึง
ค่ะ
คุณหมอที่ตรวจ
ค่ะ
พอพบปั๊บเนี่ยคุณหมอให้วิธีการให้ยา
อ๋อไม่กำลังจะส่งไปตรวจปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อเขาต้องการ
อ๋อ
ต่อ
เช็คให้มันแน่ใจ
ค่ะแต่จริง
อ่า
พอเห็นปั๊บเนี่ยเรื่องมะเร็งหรือเรื่องเนื้องอกอะไรต่างๆเนี่ยหมอเขาจะไม่ใช้ครั้งแรกเขา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จะต้องมี second thought เสมอ
ค่ะค่ะค่ะแต่ว่าไอ้ฟิล์มของไอ้ MRI เนี่ยมันไอ้ไม่ใช่
อ่า
no
อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์ที่มันชัดเจนมากมันเห็นชัดเจนแล้วก็ได้เอามาให้ดร.พิเชษฐ์ดู
อืม
ครับ
นะคะชัดเจนมากเลยสองข้างเลยเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วแกก็จะขั้นตอนโรงพยาบาลนะคะอาจารย์ก็คือจะต้องพบหมอคนนี้
อืม อ่า
จากนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
ส่งตรวจไปหมอเฉพาะด้าน
ดิฉันก็ดร.พิเชษฐ์คนเดียวเท่านั้น เช้า3ก่อนนอน3
4 เดือนผ่านไป
ไปถึงทีนี้ก็เป็นคิวตรวจหมอคนนี้ก็ได้คิวไป5 โมงค่ะคลินิกเปิด5 โมง เด็กก็มาบอกพี่กลับบ้านไปนอนเลยเชียงใหม่มันก็ใกล้ๆนะฮะอาจารย์เพราะว่าคิวพี่เนี่ยที่พี่มา5 โมงเนี่ยพี่จะได้ตรวจ2 ทุ่มกว่า
อ๋อเป็นนอนได้อีก3 ชั่วโมง
โอ้
นะคะแล้วเราก็เลยถามว่าแล้วคนที่ตรวจอยู่ตอน5 โมงเนี่ยมันมาตั้งแต่ตี 4หรือยังไงคืองงมากคือเขาแย่งคิวกันแล้วก็ทุกคนล้วนอาการหนักแล้วเขา
คือคนเป็นมาก
อืม
ต้องการเหมือนกับว่า เอาให้ผลที่แน่นอนเพื่อการผ่าตัดหรือว่าอะไร
คือ consult ให้เต็มที่เลยอ่ะ
หาเพื่อการที่ว่าขั้นตอน1 2 3 ตัวดิฉันเองพอ2
อ่า
ทุ่มกว่าเกือบ3 ทุ่มนะคะคิวสุดท้ายเลย ไปถึงคุณหมอก็ดุมากเลย
อืม
เข้าไปถึงแล้วเป็นเครื่องตรวจแบบเข้าไปในร่างกายด้วยนะคะอาจารย์ซึ่งตัวดิฉันเองไม่เคยตรวจแบบนี้มาก่อนนึกในใจว่าห้ามไฟช็อตไฟรั่วฉันจะไม่ยอมเป็นอะไรตายเพราะอย่างนี้แน่นอน
อืม
ก็น่ากลัวมาก พอหมอเขาก็ตรวจปั๊บประโยคแรกดุมาก มาทำไมคะเนี่ย
อ้าว
ของคุณเนี่ยเรียบร้อยดีมาก
อันนี้ไม่ใช่คุณหมอท่านแรกที่เป็นผู้ตรวจนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คุณหมอท่านแรกเนี่ยไม่ใช่คุณหมอตรวจอัลตราซาวด์เป็นคุณหมอที่เวลาตรวจประจำปีแล้วต้องอ่านผล
อ่า
แล้วเราเจอกันทุกปีทุกปี
อ่า
อ่าอ่า
ทุกปีก็เป็นเหมือนญาติ
อ่าอ่า อ่า
ส่วนคุณหมอท่านนี้เนี่ยคือคุณหมอที่
เฉพาะด้านเลย
เป็นตรวจภายในเลย
เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงเลย
เรียกว่าเขาเห็นหน้าเขายังรู้เลยว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมอืม
พอแกตรวจเข้าไปปึ้มโอ้โหเรานี่กลัวมากเกรง
กลัวผลใช่ไหม
กลัวไม่กลัวผลด้วยแล้วมันบอกไม่ถูกอาจารย์มันก็เย็นๆนะฮะ
อืม อืม
แกก็บอกว่ามาทำไมคือเสียงเนี้ยดุคล้ายๆว่า คือที่เขามาเนี่ยเขาเพียบกันมาหมดแล้วแล้วแม่คนนี้เรียบร้อยดีไอ้เราฟัง
มาทำไม
เหมือนเสียงสวรรค์ค่ะ
อืม
พอออกมาคนแรกแทนที่จะโทรหาคือสามีไม่ใช่ดร.พิเชษฐ์พี่พิเชษฐ์เหมือนเด็กแบบ ชนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ
อย่างเงี้ยค่ะ
ที่คุณหมอบอกว่ามาทำไม คือไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย
ไม่มีและสะอาดเรียบร้อย
แล้ว 3 เซนหายไปไหนแล้วล่ะ
นั่นไงแล้วก็ที่น่ากลัวกว่าคือเขาบอกว่าช็อกโกแลตซิสมันจะโตเร็วค่ะไอ้ที่เป็นอยู่ในถุงน้ำเนี่ยนะคะแล้วก็คือคนที่ไม่ได้ไปตรวจแล้วไม่รู้เนี่ยมันปื้มปื้มปื้มอีกทีก็อาจจะเป็นมะเร็งไปแล้ว
ใช่ อืมอืมอืม
นะคะ
แต่นี่ 4 เดือน
แล้ว 4 เดือนแล้วไม่เคยทานยาเป็นคนที่พูดกับเพื่อนแล้วเพื่อนรังเกียจหมั่นไส้ที่สุดเพราะว่าบอกว่าเฮ้ยสารเคมีเนี่ยเป็นสิ่งน่ากลัวนะเพราะว่าทานพาราไปเม็ดหนึ่งหายปวดหัวมีอยู่วันหนึ่ง
อ่าฮะ
เพื่อนด่ากันทั่วหน้าเพราะว่าทุกคนเขาทานกัน2 เม็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แม่คนนี้มาจากโลกไหนยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยทานยาส่วนใหญ่ก็จะแบบทานพวกเขาเรียกอะไรสะระแหน่ให้มันเรออะไรอย่างเงี้ย
เอาสมุนไพรไปแทน
อืม
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่า
เออ
ทั้งหมดที่หายเนี่ยคือวินัย ไปเล่นโยคะไปหนเดียวลงทะเบียนไป 1,200 บาท
เนื้อสัตว์
ตลอดฮะ
ก็ยังทานเหมือนเดิม
ค่ะ
เหล้าไวน์
ติดมันด้วย
ติดมันชอบที่สุด <laughs> ไวน์นี้ต้อง1 แก้วทุกวันคืออย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่จะสรรมา
อ่าอ่า
ก็คือไม่ได้มีวินัยในการดูแลสุขภาพดีขึ้นเลย
ไม่มี แล้ว
มีวินัยการกินบิม
กินบิมอันนี้ไม่เคยขาดเลย
อย่างเดียว
อืม
อืม
ไม่เคยขาดสมองจะจำแม่นอยู่เรื่องเดียวเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ lifeguard ของเราอะคือถ้าฉันไม่ได้อันนี้เนี่ยสงสัยฉันแย่แน่ แต่ว่ามันก็อาจ ในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ
มา
ก็จะพูดกับทุกคนเลยและเพื่อนต่างๆนานาเนี่ยตอนนี้เป็นที่ปรึกษาด้าน
อืม
อืม
สุขภาพแล้วไม่ใช่ของเพื่อนด้วยนะคะของสามีเพื่อนของ พ่อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเมื่อปี
ใช่ค่ะที่มาออกรายการเนี่ยปี 53
53ปี 53ที่คุณหมอทักว่ามาทำไม
ใช่
ไม่ได้มีอะไรเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะเพราะว่าระยะเวลามันห่างกันหลายปี
หลังจากนั้นก็ตรวจทุกปี ก็สงบเรียบร้อยดีแต่ว่าดิฉันน่าจะทาน2 เม็ดก่อนนอนทุกวัน
ครับครับคือหลังจากที่ไปตรวจคุณหมอ
ค่ะ ใช่
ก็เปลี่ยนขนาดลดขนาดลง
ค่ะค่ะค่ะ 6เนี่ยไม่ได้ทานแล้วก็ปรึกษาดร.พิเชษฐ์
2 เม็ดก่อนนอน
ค่ะ2 เม็ดก่อนนอน2 เม็ดก่อนนอน
แล้วหลังจากนั้นก็มีการตรวจประจำปีไปเรื่อยๆ
ทุกปีค่ะเรียบร้อยสงบราบคาบ
แล้วช็อกโกแลตซีสเป็นไงคะ
อืม
คือไอ้ระหว่าง4 เดือนนะคะอาจารย์ค่ะมันก็จะมีวันหนึ่งเนี่ยที่เราก็มีประจำเดือนเนี่ยปกติ เรามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรมันหลุดออกมาจากร่างกายอะ
อืม